สวัสดีครับที่นี่อยู่ผมโยชิเองครับ ช่อง OtakuTV ช่องของผู้ชายที่มีหัวใจโอตาคุเองครับอ่ะวันนี้ครับวันนี้ผมก็จะมาเปิดหีบนะหีบนี่ครับหีบลูกกวาด มหัศจรรย์รอหันนี่ครับ หีบลูกกวาดมหัศจรรย์รอหัน การันตี skin ใหม่ฮะ299ถาวรจ้าจำกัดเพียงซื้อ1ครั้งอ่ะครับ skin นี้ผมอยากได้อะ ผมอยากได้เป็นไม่เป็น มาแกงก้าก็เฟนนิสครับ สองตัวนี้นะตามจริงผมก็อยากได้3ตัวแหละแต่มันจำกัดการซื้อแค่กล่องเดียวก็ไม่เป็นไรฮะเราก็จะมาซื้อกันครับกล่องนึง นะครับ นี่ ครับอันนี้ก็มีขาย โอ้โห มีหน้าครับ skin นี้ มีขายแล้ว skin ใหม่ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นอยู่นี่นะ แสดงว่า skin มาแกงก้ากับ เฟนนิสเนี่ยครับก็แสดงว่ามันไม่มีขายนี่ว่ะ งั้นก็มาดูกันนะวันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องนะ นี่ครับอยู่ไหนวะ item นี่ฮะ นี่ฮะกล่องลูกกวาดมหัศจรรย์รอหันครับก็ได้3ตัวนี้ อยากได้ตัวไหนเนี่ย งั้นผมก็ทำการซื้อได้กล่องวะไม่ได้บวกเพิ่มไม่ได้ งั้นผมก็ซื้อเลยกันกล่องนึงกดซื้อจ้า เปิดเลยนะครับ เราจะรู้กันนะว่าจะได้ตัวอะไร3ตัวนี้ลุ้นกันลุ้นกัน กดเลยครับ ตัวอะไรอะตัวอะไร ปื๊ด ได้มูเดอร์ โคมาอ่านถูกไหมเนี่ย เป็นตัวตลกนะมาเกงก้าโอเค skin นี้ก็น่ารักเนี่ย น่ารักนี่น่ารักเลย เอาอย่างนี้ต้องเล่นละมาเกงก้า ไม่ได้แล้วครับ อวดเพื่อนกับอวดเพื่อน กดอวดเพื่อนนะ save ลงเครื่องจ้า นี่ โอเค ได้ตัวนี้มาฮะมาเกงก้า skin ตัวนี้มาครับ ไหนวะนี่ไง มาจ้า skin ตัวตลก ร่างของเล่น นี่สวมใส่เลยฮะ อย่างสวย skin เนี้ย ต้ม กระถมขนมหล่นใส่หัวน่ารักเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมก็ไปลองเล่นดูนะ ทดสอบเลย เรามาดูกันนะว่า skin มันจะมีอะไรเปลี่ยนไหมมั่ง เวทอะไรเงี้ยมันจะเปลี่ยนไปไหมเรามาดูกัน โอเคครับ2โอก้าได้ตัวนี้มาก็โอเค อยากได้อยู่พอดีด้วยมาเกงก้า skin นี้ ถ้าได้เฟนิสมาเนี่ยโหย ผมไม่มีตัวด้วยนะได้มาก็ต้องซื้อตัวใช่ไหมล่ะ โอเคได้มาเกงก้ามาก็โอเคครับมีตัวให้เล่นถ้าเฟนิสอะผมไม่มีตัวให้เล่น โอเคมา เนี่ยอัพก่อนเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกของ ออกไปก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า skill อะไรจะเปลี่ยนไปมั่ง นี่เปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ นี่เป็นบ่อพิษแล้วเป็นตุ๊กตาวูดูสีชมพูโคตรน่ารักอะมุงมิงมาก อันนี้ก็เป็นสีเขียวครับ ulti ก็เป็นออร่าสีเขียวมาดูกัน เนี้ยเป็นออร่าสีเขียว ulti วูดูปุ๊บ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 ครับอย่างเงี้ย แล้วก็ออร่าก็ประมาณนี้ครับเซตนี้ อ่ะโอเคครับสำหรับมาเกงก้าผมก็ได้มาแล้วฮะ skin ถูกใจผมด้วยอยากได้อยู่พอดี อ่ะโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือคลิปเกมๆของผมเพื่อนๆก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe หรือปุ่มกระดิ่งชิงกระเบลเลยนะจ๊ะกดเลยจ๊ะจุ๊บๆกดเลย โอเคยังไงก็นะครับขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้าครับบาย เจอปืนครับผม
Finding life along the way, melodies we have.